ทรัมป์เดินเกมพลาด โดนเทขายพันธบัตรสหรัฐและเงินดอลลาร์สหรัฐไม่หยุด ส่งผลทำให้ราคาทองคำตลาดโลกยังไปต่อ ทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง เช้าวันนี้ สิบสอง เมษายน หกแปด นะครับ ราคาทองคำของไทยไม่เปลี่ยนแปลงครับ รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพัน บาท ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot จะไปถึงดาวอังคารแล้วครับ แต่ปรากฏทองคำไทยยังคงอยู่ที่ดวงจันทร์อยู่นะครับ โดยจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ที่ทองคำตลาดโลก Gold Spot ทำเอาไว้ค่ำคืนที่ผ่านมา ขึ้นมาแตะที่ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับ ส่วนราคาสูงสุดของทองคำไทยยังเท่าเดิมอยู่นะครับ คือราคาขายออกทองคำแท่งบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มาทดสอบได้แต่ว่าผ่านไม่ได้นะครับ ยังติดแนว all time high ของเดิมอยู่ เป็นเพราะว่าเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาอย่างมาก ล่าสุดตอนนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสาม บาท สามสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ แล้วเงินบาทของเราก็แข็งค่าขึ้นมา จากการที่เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมาอย่างหนักนะครับ โดยตอนนี้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาจนถึงขนาด Dollar Index หลุด หนึ่งร้อย ลงมาแล้วครับ มาอยู่แถวๆ เก้าสิบเก้าจุดแปด แล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็เชื่อได้เลยครับ เกิดจากการที่หลายประเทศก็มีการตอบโต้สหรัฐเงียบๆในตลาดการเงินเหมือนกัน ทั้งการเทขายพันธบัตรของสหรัฐ จึงส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งสูงขึ้น รวมถึงการเทขายเงินดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็เชื่อกันนะครับ ว่าคนที่เขาเทขายพันธบัตรสหรัฐเทขายเงินดอลลาร์ออกมา แล้วเขาเอาเงินไปไหน ก็น่าจะมาลงตลาดทองคำนี่แหละครับ ประกอบกับสหรัฐเขามีการประกาศตัวเลข ดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ ปรากฏว่าน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ รวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็แย่เลยครับ ก็ช่วยเพิ่มความคาดหวังนะครับ ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยปีนี้ลงมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งทีเดียว เพื่อช่วยประคับประคองเศรษฐกิจของสหรัฐ แต่ทีนี้จับตาดูต่อไปนะครับ เพราะว่าผลพวงจากผลตอบแทนพันธบัตรที่พุ่งสูงขึ้น กับเงินดอลลาร์ที่มันอ่อนค่าลงมาเนี่ยรอดูซิว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะย่ำแย่ลงจริงหรือไม่ หรือทรัมป์เขาจะมีการแก้เกมยังไงบ้าง เพราะว่าล่าสุดนี้ภาษีตอบโต้กันไปมา ระหว่างจีนกับสหรัฐน่าจะไปชนเพดานแล้วครับ น่าจะไม่มีการปรับขึ้นมากกว่านี้แล้ว โดยทางสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน สิริรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนก็มีการขึ้นภาษีตอบโต้กลับไป สิริรวมแล้วตอนนี้จีนขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจีนก็บอกเลยนะครับ คือเขาจะเพิกเฉยแล้วครับ ต่อให้สหรัฐขึ้นภาษีไปมากกว่านี้ก็ตาม แต่ด้วยภาษีที่สหรัฐตั้งกำแพงเอาไว้ก็ดี หรือแม้กระทั่งเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็ดี รอดูเลยนะครับ ว่าแนวโน้มเงินเฟ้อของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ แม้ตอนนี้จะยังไม่เห็นผลทันตา แต่ในระยะกลางกับระยะยาวน่าจะมีผลอยู่พอสมควรครับ แล้วการตัดสินใจของเฟดก็จะยิ่งยากมากขึ้น ว่าควรจะลดดอกเบี้ยดี หรือว่าควรจะคงดอกเบี้ยเอาไว้ดีนะครับซึ่งณขณะนี้ครับจับตาดูแนวโน้มทองคำตลาดโลกเลยนะครับ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายให้แนวต้านถัดไปคือ สามพั พันสองร้อยห้าสิบ แล้วแนวใหญ่เลยเนี่ยมีทั้ง สามพันสามร้อย บ้าง มีทั้ง สามพันห้าร้อย เหรียญบ้าง ซึ่งผมก็ได้สอบถามคุณหมอกิจรัตน์จาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขนะครับ คุณหมอประเมินเอาไว้แบบนี้นะครับ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงของทองคำตลาดโลก Gold Spot หนึ่งร้อย เหรียญจะไปมีผลต่อราคาทองคำของไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าค่าเงินบาทนิ่งๆอยู่ประมาณนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็หมายความว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าทองคำตลาดโลก Gold Spot ยังไปต่อแล้วไปแตะ สามพันห้าร้อย เหรียญได้เนี่ยราคาทองคำของไทยจะปรับเพิ่มขึ้นร่วมๆ ห้าพัน บาทได้ แต่ทีนี้เองตรงจุดนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ แล้วแนวต้านณขณะนี้ก็ยังเป็น all time high ของเดิมอยู่ครับ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวรับก็เลยกลายเป็น ห้าหมื่น ถ้วน ส่วนแนวรับของราคา Gold Spot ครับ ก็มีตั้งแต่ตัวเลขกลมๆ สามพันสองร้อย ถ้วน หรือว่าแนวสูงสุดเดิมที่เคยทะลุขึ้นมาได้ นั่นก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ด้านตลาดหุ้นของสหรัฐก็สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้เหมือนกัน จับตาดูหุ้นไทยให้ดีนะครับว่าหลังจากหยุดยาวสงกรานต์มาแล้วพอเปิดมา แล้วไม่มีมาตรการพิเศษสามมาตรการจากทางตลาดหลักทรัพย์แล้ว แนวโน้มหุ้นไทยจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อหรือเปล่า rebound ได้ต่อหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับ มองยังไงกันบ้าง กับท่าทีล่าสุดของทรัมป์กับจีนณเวลานี้ รวมถึงทิศทางตลาดหุ้น ค่าเงินแล้วก็ทองคำด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ และในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ขอให้ผู้ติดตาม MONAI Channel ทุกท่าน เดินทางไปท่องเที่ยว พักผ่อนกลับภูมิลำเนากัน ถึงที่หมายด้วยปลอดภัยทุกท่าน มีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆกันนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ